สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาริจะมาบอกวิธีการดาวน์โหลด หรือบันทึกวิดีโอและรูปนะครับจาก Google Drive นะครับลงใน iPhone หรือ iPad นั่นเองนะครับผมไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมบังลิศหรือริดแชร์นะครับใครไม่แชร์แต่ริดแชร์ครับผมนะฮะสโลแกนเดิม นะครับผมจากหลังจากที่หายไปหลายเดือนเนาะวันนี้ก็มาแล้วนะครับผมนะฮะก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกท่านนะฮะโหลดแอปนี้ฮะ Google Drive นะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่า Drive นั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นนะครับเรากดเข้าไปเลยครับผม นะฮะแล้วหลังจากนั้นครับเราก็ล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบของ Google Drive ให้เรียบให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราก็มากดตรงนี้ครับด้านขวาล่างนะครับที่ชื่อว่าไฟล์นั่นเองนะฮะกดไปเลยครับผมนะเพราะบางคนเนี่ยจะอยู่หน้าแรกนะครับแต่มาริสเนี่ยเข้าตั้งไว้แล้วเนาะก็กดไปที่ไฟล์แล้วนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเราก็หาวิดีโอรูปภาพ ถ้าสมมุติว่าวิดีโอหรือรูปภาพเราเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์นะครับผมให้เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นนะครับผมในส่วนตัวของบางลิสเนี่ยก็อยู่ในในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test download นั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับผมโอเคแล้วนี่ก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยก็คือ test ครับกดเข้าไปครับผมเนี่ยฮะเป็น บี จี Hacker นั่นเองนะครับที่วิดีโอที่บางลิสที่ต้องการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผมนะที่ที่อันนี้ขึ้นมาเพราะว่าบางลิสเนี่ยได้มีการแชร์มานะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้ครับบางลิศบอกว่าเนี่ยต้องการดาวน์โหลด Background Hacker นี้มากเลยนะครับผมทำยังไงครับผมให้เรากดตรงนี้ครับผมนี่ที่จุดตรงนี้ฮะกดไปเลยครับผมแล้วหลังจากนั้นครับเลื่อนครับเลื่อนครับเลื่อนครับ อ่าฮะ เลื่อนครับแล้วกดตรงไหนครับกดตรงนี้ฮะส่งสำเนานะครับผมกดไปเลยครับที่เป็นเครื่องหมายชี้ไปด้านขวาอย่างนี้ฮะกดสำเนาครับกดไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับแล้วก็กดตรงที่บันทึกวิดีโอนะครับผมกดไปเลยฮะแล้วหลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับผมนะนะฮะแล้วก็มันก็จะเซฟลงไปในคลังภาพของเราเลยนะครับในส่วนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าขนาดไฟล์ของเรานะครับว่าใหญ่มากเพียงใดนะครับถ้าหากว่าใหญ่มันก็จะใช้เวลาในการเตรียมส่งนานนิดนึงฮะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใหญ่มากนะครับก็จะใช้เวลาไม่นานครับผมโอเคเราก็ตัดภาพมาตรงที่มีการประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วหลังจากนั้นครับเราก็เข้าไปดูที่อะไรครับ ไปดูที่ทางรูปภาพครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะล่าสุดเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นว่าเนี่ย บี จี Background เอ้ย บี จี Hacker ของมังลิศที่มังลิศดาวน์โหลดมาเมื่อกี้มาแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคไหม โอเคครับผมนะฮะแล้วในกรณีที่เป็นรูปภาพล่ะครับเดี๋ยวไปดูหน้านี้ปุ๊บในกรณีที่เป็นรูปภาพนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวออกมาก่อนครับโอเคนะฮะเหมือนกันนะครับผมนะใช้หลักการเดียวกันนะครับก็กดตรงนี้ฮะตรงนี้ครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างครับแล้วก็กด ส่งสำเนานั่นเองนะครับผมนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ กดบันทึกภาพเหมือนกันนะครับ แล้วก็รอเตรียมส่งนะครับ อันนี้คือมาริขออนุญาตไม่ทำให้ดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะนะฮะเดี๋ยวมาทวนอีกรอบนึงนะกันนะครับผมให้เราโหลดแอป Drive นะครับหรือว่า Google Drive นั่นเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นกดเข้าไปครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Gmail Google ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นครับเราก็หารูปหรือหาวิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลดลงมาใน iPhone ของเรานั่นเองนะครับเอ่อตอนนี้ของมาริก็จะใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test download นะครับผมแล้วหลังจากนั้นมาริก็เข้าไปเรื่อยๆฮะโอเค ตรงนี้ครับเป็นวิดีโอที่มาริต้องการโหลดนะครับกดจุดสามจุดนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ กดตรงที่ส่งสำเนาครับผมนะฮะ แล้วก็ กดไปที่บันทึกวิดีโอนั่นเองนะครับผมแค่นี้ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ หากใครสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าหากว่าจะทักทางแชทเพจก็ได้นะครับ ก็คือ ridshare channel หรือว่า ridshare นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถเอ่อทักได้ทั้งสองเพจเลยนะของผมมาริจะมีมีสองเพจนะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาริขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ปอก